วันนี้เรามาเรียนวิธีทำเงากันนะครับ โอเคอาจารย์ก็จะวาดรูป สักง่ายๆสัก หนึ่งตัวก่อนนะครับ อาจารย์จะวาด ง่ายๆเลยนะครับ ก็จะได้ทบทวนเรื่องทำเส้นด้วยอาจารย์ก็ใช้ตัว tool ช่วยนิดหนึ่ง นะครับ ก็จะได้ง่ายต่อการ งานออกมาจะได้เนียบนะครับเพราะว่างาน <coughs> ที่เป็นเส้นนี้มันต้องค่อนข้างจะเนียบนะครับ เส้นต้อง <coughs> ชนเส้นนะครับ อาจารย์ก็ว่าสมมติว่า ตัวหมูนี้ขึ้นมา ครับ ถ้าไม่สวยแล้วก็ delete ทิ้งนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่ก็ undo undo นะครับจนกว่าเราจะพอใจนะครับ โอเคอันนี้ก็จะได้ทวนเรื่องเส้นไปก่อนนะก่อนที่เราจะทำงาน โอเคแล้วก็มาคัดทิ้งนะครับ ตอนนี้เวลาคัดนะ ถ้าเป็นตัวที่มันคัดที่ไม่ใช่เป็นตัวมุมแหลมเนี่ยครับ เราก็ใช้ตัว property ตัวนี้นะครับ ให้มันคัดไปตรงนี้ได้เลยนะครับ คัดทิ้งไป นะครับ จะ delete คลิกแล้วก็ delete ก็ได้นะครับ ตัวไหนถ้ามัน เรียบร้อยแล้วก็ขยับ ขยับนะครับ ขยับอันนี้อาจารย์ก็จะเขียนคร่าวๆให้ดูก่อน นะครับจะได้ง่ายเพราะว่าจะเดี๋ยวสอนเริ่มทำเงานะครับ ตัวนิดนึงนะอาจารย์เสริมตัว เส้นนะครับ ที่เราถ้าเราตัดถ้าเป็นมุมอย่างนี้ครับ ถ้าเราจะคัดออกเนี่ยเราควรจะให้มันตัวนี้นะ property ควรจะเป็นตัวแบบ around นะครับจะได้แบบ เส้นจะได้ไม่ขาดนะครับ โอเค หลังหลังหลังจากเรา ได้แล้วนะพอประมาณหนึ่งก็อาจจะปรับขึ้น ตามที่เราต้องการอาจจะขยับจนกว่าเราจะพอใจนะครับ ขยับได้นะครับขยับ โอเคสมมติว่าได้ละ วิธีการเอาจากตัวนี้ไกลก็ได้เส้นไกลออก <coughs> นะครับแล้วก็เวลาจะ ทำเงาลงสีนะครับเราก็ ลงสีก่อนเนาะจะได้ทวนเรื่องลงสีก็กดตัวนี้นะครับ Line Art for เขาเรียก convert ไป to เป็น color art นะครับกดคลิก แล้ว กดคีย์ลัดตัว L นะครับแล้วไปที่ color palette นะครับจะ add สีขึ้นมา อาจจะตั้งสีอะไรก็ได้นะตั้งสี สีเนื้อเนื้อหน่อย นะครับแล้วก็คลิกนะครับจมูกหมูอาจจะเป็นสีชมพูครับ ประมาณนี้ข้างใน ครับ ตานะครับ ก็แอดลูกตาขึ้นมาอาจารย์จะพูดถึงเรื่องเรื่องการใช้สีก่อนนะครับ ก็ทำเป็น radius นะครับแล้วก็ ให้มันเป็น รัศมีโอเค กลับมาที่ ลายนะครับก็ดู preview กด P ก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะ ใส่ตัวลูกตา กลมๆนะครับ จะให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยยี่สิบนะครับ เพิ่มขนาดเส้นนะครับ แล้วทำ cat eye โอเคตัวนี้อาจารย์เสริมนิดนึงตัวสีเส้นเราสามารถกด add บวกแล้วก็สีเส้นเนี่ยทำให้มันเข้มขึ้นมันจะได้แบบดูแล smooth ใช้ถังตัวบวกนะแล้วก็คลิกมันจะติดเฉพาะสีเส้นนะครับ อ่ามันก็จะ smooth ขึ้นนะครับ โอเคนี่คือประมาณนี้ในการลงสีตัวนี้เรามา ตัวนี้โอเคเอาจมูกหมูหน่อยเสียได้จมูกหมูนิดนึงครับ ให้สีเส้นมันเข้มนิดนึงนะครับ กดตัวถังบวกนะครับ โอเคตอนนี้โอเค เรามาดูตอนนี้เราจะทำเงาครับจะตั้งชื่อเป็น pic P I G โอเค P I G โอเคครับตอนนี้เวลาเราจะทำเงาเนาะ ให้ไปที่ Node Library นะครับแล้วไปหา ตัวโทนนะครับที่เป็นคำว่าโทนนะครับ Effect Tone แล้วลากลงมาเลยครับ แล้วก็กด Alternate นะครับแล้วก็ ค้างไว้นะครับแล้วมันก็จะติดโดยอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้เรากลับไปที่ตัว Pick นะครับ Pick เอ่อจริงๆมันมีหลายวิธีแต่อาจารย์ชอบใช้วิธีนี้เพราะว่าเวลาลงเงามันจะเนียนครับกลับไปที่ Color Art นะครับ ครับกดตัว L Control A Control C แล้วก็เปิด layer ใหม่ขึ้นมากับตรงนี้นะครับตัวนี้จบ ก็อาจจะเป็น T ก็ย่อมาจากโทนนะ T T pick T P ก็ได้ add ขึ้นมานะครับแล้วก็จะกดคลิกตรงที่เรา add ขึ้นมานะครับแล้วกด Control V นะครับ แล้วกด backlight ครับกด backlight เพื่อจะได้ง่ายต่อการทำเส้นทำเงานะครับ คัดเงาที่เราต้องการเช่นสมมติว่าเงามาฝั่งนี้นะแสงมาฝั่งนี้ แล้วก็ จับมือ นะครับ จะมีขอบตานิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ตัวถังลบนะครับก็คลิกออกนะครับ มันก็จะเกิดเงา ตัวไหนที่เราต้องการให้มันเงาก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลบออกนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเกิดที่มันก็จะปรากฏอยู่ที่ network ตัวนี้ นะครับแล้วเราก็เอาตัวนี้เชื่อมเข้าไปในโทนจุดกับตัวนี้นะครับ แล้วกดตัวนี้ตัว L ก็ได้แล้วกลับไปที่ Camera ดู ที่ Camera นะครับแล้วลอง render ดูนะครับมันก็ติดละเงาก็ติดแล้ว นะครับได้ละได้เงาแล้ววิธีการง่ายๆนะครับ นี่คือวิธีการทำเงาง่ายๆตอนนี้ตัวส่วนเงาเนี่ยเราจะเพิ่มเป็นสีอื่นก็ได้เช่น อาจจะเป็นออกให้มันออกอมน้ำเงินได้นะครับคลิกตัวนี้ให้มันอมน้ำเงินนิดหนึ่งนะ จะวิ่งตามเงาเราแล้วก็จะให้มัน โทนให้มัน radius รัศมีแต่ขอบเงานี่ให้มัน smooth สมมติเป็นห้าก็จะ smooth ขึ้น วิธีการ โอเค การทำเงาเราง่ายๆนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องเดี๋ยวพวกเทคนิคลึกๆเนี่ยอาจารย์จะว่ากันอีกทีนึงครับ